เรามาใส่ field นะคะแบบชนิด Radio Button นะคะแบบกลุ่ม แบบกลุ่มก็คือจะมีทางเลือกหลาย ๆ ทางให้เลือกนะคะ แต่จะให้เขาเลือกได้แค่หนึ่งทางเลือกเท่านั้น โดยเราจะใช้ปุ่มนะคะคำสั่ง ปุ่มที่ชื่อว่า Radio Group ตรงนี้ในการสร้างตัวเลือกแบบหลายทางเลือกนะคะ คลิกที่ปุ่ม Radio Group จะปรากฏ Dialog Box ของ Radio Group ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะว่าเราจะสร้าง Radio Button นะคะ ตัวเลือกอะไรบ้าง โดยกำหนดจาก name ก่อน name ก็คือชื่อของ field นั่นเอง แล้วก็ตั้งชื่อ field อันนี้ว่าเป็น income สมมติว่าเราจะสอบถามรายได้เขานะคะ ว่าเขามีรายได้อยู่ช่วงที่เท่าไหร่ Radio ตัวนี้คือตัวเลือกตัวแรกนะคะ แล้วก็คลิก แล้วก็ใส่ข้อความไปสมมติว่า ตัวแรกนั้นเราจะใส่ไว้ข้อความนะคะ เพราะว่ารายได้เขาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท เป็นตัวเลือกแรกให้เขาเลือก value คือค่าที่จะเก็บนะคะ ค่าที่จะเก็บเมื่อเรามีการคลิกเลือก field นี้ในฟอร์ม ค่าที่จะเก็บในฐานข้อมูลที่นำไปประมวลผลนั่นคืออะไร เราใส่ว่าค่าหนึ่งแล้วกันนะคะ พวกนี้จะเป็นคล้ายๆกับเป็นรหัส แต่เราต้องรู้ว่ารหัสหนึ่งนั่นก็คือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น นั่นเอง จากนั้นเราก็ใส่ตัวเลือกที่สองนะคะ เขาจะมีรายได้ช่วงระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะคะ แล้วก็ใส่ค่าของ value ไปคือสอง เราก็จะมีสองทางเลือกแล้วตอนนี้ ถ้าเราต้องการทางเลือกที่สามก็คลิกที่ปุ่มนะคะ เครื่องหมายบวก เพื่อกำหนดทางเลือกที่สาม ระหว่าง สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ตัวเลือกที่สามนี้คือเราจะเก็บค่าสาม คลิกเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งกำหนดตัวเลือกที่สี่นะคะ เราบอกว่ากำหนดอยู่ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไป เป็นตัวเลือกที่สี่นะคะ แล้วก็ใส่ value เลขสี่มา นี่คือนะคะ label หรือข้อความที่ใช้สำหรับกำหนดเป็นทางเลือก value คือค่าที่จะเก็บนะคะ เมื่อมีการคลิกที่ตัวเลือกนี้ เครื่องหมายลบจะใช้สำหรับในการยกเลิกนะคะ ตัว list ของตัวเลือกตัวนี้ออก ปุ่ม up ปุ่ม down ตรงนี้เอาไว้สำหรับในการปรับตำแหน่ง นะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้โดยการคลิกนะคะแล้วก็เลื่อนลงคือจัดลำดับของ ตัวเลือกตัวนี้ใหม่นะคะ ส่วนด้านล่างคือ layout using ตรงนี้คือเอาไว้สำหรับในการจัด นะคะจัด ระดับของรายการตัวเลือกตรงนี้นะคะว่าถ้า line break นะคะคือเขาจะใช้ tag บี อาร์ tag บี อาร์ ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ต่อๆกันนะคะ หรือจะใช้ table ก็คือเขาจะแยกแต่ละตัวเลือกด้วยตาราง เราจะเลือกเป็น line break ดูก่อนนะคะ พอเรากำหนดรายละเอียดต่างๆนะคะของ Radio Group ตรงนี้ครบเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค จะเห็นว่านะคะเราจะมีตัวเลือกปรากฏขึ้นมาสี่ตัวด้วยกัน นะคะตัวเลือกที่หนึ่งโดยการคลิกที่ปุ่ม Radio ตัวนี้นะคะแล้วดูที่ ในส่วนของ Property ด้านล่างได้นะคะ value ที่จะเก็บคือหนึ่ง สังเกตชื่อ field จะเป็นชื่อเดียวกันนะคะแต่ value ที่เก็บจะต่างกัน ก็นั่นก็หมายความว่าอยู่ในตัวแปรเดียวกันฉะนั้นค่าที่เก็บก็จะเป็นค่าสุดท้ายที่เขาเลือก นะคะเพราะเลือกได้ทีละหนึ่งเท่านั้น นี่คือลักษณะของการ เก็บข้อมูลแบบ Radio Group นะคะ